สวัสดีครับ ผมร้านสุสิทธิ์แท็กเตอร์นะครับ วันนี้ก็ มีคูโบต้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Sunshine แอล วัน สองแปดห้า นะครับ มานำเสนอนะฮะตัวนี้จะเป็น ยี่สิบแปด แรงนะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับพวงมาลัย power โฟวิล นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ แต่ตัวนี้เราทำสีให้ใหม่นะครับ ตอนนี้ทำสีใหม่นะครับ ยางสภาพดีครับ สภาพสวยหมดสี่เส้นเลย นะครับ สีใหม่สวยๆเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่สีทำใหม่นะครับ ตัวนี้สีทำใหม่ แปดห้า โฟวิล นะครับ ตัวนี้ไฮดรอลิกจะเป็นระบบไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ตัวนี้เราตัดเอาเราเอาเปลี่ยนใส่ฝาธรรมดาแล้วนะครับ อันนี้เรา ตัวนี้เราเอาระบบไฟฟ้าออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาฝามาปิดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ รถคันนี้ใช้งานมา หนึ่งพันสี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ยางดีนะครับ หนึ่งพันสี่สิบห้า ชั่วโมง รถคันนี้เราเปลี่ยนฝาไฮดรอลิกเป็นระบบธรรมดาแล้วนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ แอล วัน สองแปดห้า นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ ยี่สิบแปด แรง โฟวิล นะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะรีวิวให้ดูนะครับ รถรุ่นนี้สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับ สำหรับคันนี้เราเปิดราคาไว้ที่นะครับ สำหรับคันนี้เราเปิดราคาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้นะครับร้านเราอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับอยู่ตัวอำเภอตากฟ้าเลยครับอยู่เส้นถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ นะครับท่านใดสนใจมาชมก็หรือโทรมาสอบถามก่อนนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่งนะครับ เบอร์ไลน์ก็ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ